สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับผลผลิตก็ได้ประมาณนี้ครับ เก็บบ่เบิดครับ สวยยังออกมาใหม่ครับเพราะว่า มันก็สิสวยไปวัดครับ แบ่งเวลาครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือบ้านสวนยูฟ้าหน้ายูโรพี่น้อง ให้มาเก็บดอกแค่ตอนเช้าครับ นี่ลูกค้าผู้ใดอยากแกงสม แกงอ้อมหยังกะเชิญนะครับ เฮียน บุละ ลาบผมต้มแซ่บ ร้านลาบเด้อมันแม่อ้อย พอหนูเจนมั่งสังครับผมพันโล่งเพิ่นหมดละ ประมาณนี้ครับ ในเวลาผมก็สิได้เข้าบ้านแล้วพี่น้องเลย พี่น้องเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงในครอบครัว เฮงๆปังๆต่อไป อายุวนะสุขาพลังเด้อพี่น้องเด้อ ปลาตะไคร้ผมก็ฝนตก น้ำขังไหลกับ <laughs> ใบแดงขึ้นครับ มีหลายตะไคร้ยังมีหลายครับพี่น้องให้บริการพี่น้องได้ หลายอยู่ครับ เชิญมาใส่บริการด้วยครับเด้อ นี่บ้าน สวนยูฟ้าหน้ายูโรพี่ละ อันพ่อใหญ่เสน แสนโคตรครับผม ครับกับประมาณนี้ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขในครอบครัว ครับผมขอสวัสดีครับ